เออก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ อยู่กับแมป Sping-a-Magic กันนะครับผม โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันได้เลยครับผม เย้
เย่
โอเคครับ
อุ้ยน้ำแข็งใส่น้ำ
หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เผาฟาร์มนะครับ เอ้ยไม่ใช่ โอเคครับ เหมือนต่อไปน่าจะมาทางนี้นะฮะครับเราจะไปหาเด็กหายกันนะฮะโอ้โหทำลายน้ำแข็งไอ้นี้ได้แล้ว
แตงโมแตงโมแตงโม
Locate the Lost Children
เรามาจากไหนปืน
หึ
เรามาจากไหน
มานี่ ตามหาเด็กที่สูญหาย <laughs> ตั้งชื่ออู้
ว้าตัวอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร อะไรอ่ะ ทินนี่ไว้อะไรฮะ เด็กโดนแช่แข็ง
ไหนไหนเด็กโดนแช่แข็ง
Ten Children
สวัสดี
Resource Ten Children เออมันอาจจะเป็นพวกสัตว์เหรอ
เฮ้ย
ยิงสัตว์
มองหน้าหาเรื่องเหรอมึงอะ
พี่ครับพี่มาช่วยผมหรอครับ <laughs> โอ้เด็ก โอ้รู้ละวิธีดูว่าเด็กอยู่ตรงไหนนะฮะก็ไหนดูซิอยู่ในถ้ำเปล่า
มองหางขาดุกดิกดุกดิก
ครับผมดุกดุกดิกนี่เจอแล้วหนึ่ง
ไม่ยิงไม่โดน
ว้าวเด็กเหี้ย
ถ้าใครจะยิงฉันใครจะฆ่าฉัน
<laughs> ตอนเด็กวิ่งเข้ามาแล้วหัวมันพังงกไปมาพี่ตกใจโคตรเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครกินฉันเนี่ยอย่ากินฉันฉันไม่อร่อย
แกะนรก <laughs> แกะแรปเตอร์
ฉันไม่อร่อยเข้าใจหน่อยดิ
อืมอืมมองโอ้ยปิ่นวิ่งมาบังทำไม นี่เออยิงต้นไม้แบบพี่เหี้ย
เผาต้นไม้เลย
มาพี่จะลงไปหาในถ้ำ
ไปดูใครห้าม
โอ้นี่ไงแรปเตอร์
ห้าดาว
ไฟดาวไฟโกแสดงว่ามีอีกคนอยู่ใต้นี้งั้นสินะแยกกูมองไม่เห็น <laughs>
เฮ้ยเพื่อนแกไปไหนวะ
เดี๋ยวมันแปลกๆนะทำมือชิบหายเลยมองไม่เห็น
เปิดแสง
ฮะ
เปิดแสงดิ
แป๊บหนึ่งเปิดแสงโมเปิดแสงก็เออพอมองเห็นอยู่นิดนึงโอเค
อุ้ยเจอเด็กแล้ว
อ่านี่ไง จะได้หนึ่งคนโอเคเดี๋ยวอีกสามแสดงว่าน่าจะอยู่ในถ้ำแน่นอน
หน้ามืดอ่ะ
เฮ้ยน้องปิ่นอยู่นู่นเหรอ
ต้องเจอเด็กคนนึงเมื่อกี้
อยู่ในถ้ำใช่ไหม
เฮ้ยเรามองไม่เห็นอะไรเลยเพิ่มแสงสุดแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย
นี่ไงพี่เจอแล้วหนึ่ง
โอ๊ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย
อ๋อนี่ไงเจออีกหนึ่ง
โอ๊ย
มืดมาก
อืมอย่ามองไม่เห็นนะ
พี่มองไม่เห็นอยู่กลางแดด <laughs> มืดว่ะเฮ้ย
ต่างใจของเธอ
แล้วเราจะขึ้นไปยังไง
พอมองเห็นอยู่ ตามมันทำไมเด็กน้อย น่ากลัวอันตราย
จะขึ้นไปไงเนี่ย
ไป
อ๋อนี่ไงมีทางขึ้นอยู่
ดูแบบดี
แวกเด็กๆลงมาทำไมเด็กๆ
มืดเลย มองไม่เห็นมืด
เออพี่ก็มองไม่เห็นมันมืด เออ เด็กๆจะลงมาทำไมกัน
ไม่แปลกเลยที่เด็กพวกนี้มันหาย
เออใช่แม่งมืดมากเลยเดี๋ยวขอลดแสงก่อนนะครับ
ดู
ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นปักกี อ่าน่าจะอยู่ด้านบนนั่นแหละ เด็กคนอื่นๆน่าจะอยู่ด้านบนนั่นแหละเออ
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะจำได้เปล่า
น้องน้อง เอ้าหายไปไหนแล้ว น้องๆทุกคน ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมเออก็ขออภัยด้วยนะฮะคือเคอรี่มาส่งของ จริงๆรับตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งมาอัดต่อจากเมื่อวานนะครับก็ มันไม่ต่อเนื่องเนาะ ผมมาอัดต่อจากเมื่อวานนะครับก็ขออภัยด้วย <laughs> เออ มาฮะเราจะมาหา เด็กที่หายไปกันต่อเลยนะครับ ปืนสองพันสิบแปดกับคดีเด็กที่หายไป เฮ้ยน่าจะอยู่แถวนี้นะแถวนี้ยังมาไม่ไม่มาสำรวจแล้วก็รอน้องปิ่นเข้ามา เออ เอา อยู่ด้านบนนั้นหรอกเหรอ แวก <laughs> แสดงว่าต้องอยู่ด้านบนสินะ
ดึงลงมาสิ
ยิงมั่วๆแล้วได้เฉยเลย นี่ไงแสดงว่าอยู่บนนี้ ใช่จริงด้วย เนียนชิบหาย <laughs> ก็ ในคลิปอื่นๆนะครับอาจจะมีแปลคำผิดหน่อยนะก็อ่านคำผิด <laughs> อ่านผิดหมดเลย ขอโทษนะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเหรอ คุณรู้ เอ่อ ออสปริงแดดเซ
อ้าวปืนหาย
เอาน้องปิ่นอยู่ไหนเนี่ย
สี่หนึ่งเอาลูก
ฮะ เอาไปอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมขอเปิด โอ พี หน่อย <laughs> เคมา ไหนปิ่น พี่ได้ยินเสียงปิ้วๆอยู่ อ๋อนี่ไง เปลี่ยน skin ทำไมเนี่ย <laughs> Pick up the strength element อยู่ไหนอะ
เอ๊ะพี่เปลี่ยนชุดไม่ได้เปลี่ยน skin
อ๋อแล้ว strength element อยู่ไหนล่ะน้อง อ่า strength element เนี่ย แล้ว strength element มันอยู่ไหน
ไม่
<laughs> เอ้า what strength element อยู่ไหน
ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
Strength element คือธาตุ strength มีปลากลัวให้เล่น บิดลงไปทำไมอะ
เด็กมันอยู่ใต้ดิน
อ๋อแล้วธาตุ strength มันอยู่ไหน นั่นชี <laughs> อ้าวงงแล้ว strength element อยู่ไหน เอ๊ะ แถวนี้หรือเปล่า ไม่มี
พี่กระรอกนี้
ฮึ ปิ่นหา strength element ให้พี่หน่อย มันบอกพี่เขาบอกให้เก็บ strength element ธาตุ strength
หายไปไหน
น้องธาตุ strength อยู่ไหน เร็ว โหวิ่งมา <laughs> ดูใส่หัว ดูใส่หัว
มีด้วยเหรอ
คือแบบใส่หัวแล้วโคตรน่ากลัว อยู่ด้านล่างหรือเปล่า ลงไปแป๊บ ฮัลโหล มืดมาก
มันน่าจะมีชื่อขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่ มันต้องมีชื่อขึ้น แล้ว strength element มันอยู่ไหนล่ะ นั่นแหละที่ฉันสงสัย อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง strength element อยู่ฝั่งนู้น
ไหน
อยู่ด้านล่าง พี่ลงมาด้านล่างแล้วพี่เห็นชื่อมันขึ้นอยู่ พอเดินออกนอกระยะมันก็หายไปแล้ว ไม่รู้น่าจะอยู่ในถ้ำอีกฟาก อีกฝั่งของถ้ำเหรอ หรือว่าไง ไม่เข้าใจ
โอ้
นี่ไง string element อยู่ด้านล่าง นะครับทุกคน มาลงไปดิ
เด็กผีตามมา
นี่ไง ปิ่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นไงเออ โอเค ดี
ปืนหาย
อยู่ด้านบน
กำลังจะขึ้นไปยังไง
ก็เดินไปอีกทางหนึ่ง อัปเกรด Wither Field
ฮ่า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 ใครเพนกวินอยู่ไหนอ่ะเห็นเด็กอยู่ตรงนั้นต้องไปตามเด็กเหรอ
ปิ่นขึ้นมา Find the cave หาถ้ำด้วยม้าของคุณกูมีม้าซะที่ไหนเรา เนี่ยปิ่นมันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ้าเดินไปไหนแล้วเนี่ย
แบบนึง
เอ้าอยู่ไหนอะปิ่น
ลงข้างล่างด้วย
โอ้โหลงมาลงไปแล้วมึงยังหาทางขึ้นนี่เนี่ยมันมีทางมาอีกถ้ำหนึ่งอยู่
ไหนมันจะเดินมานี้
เดินขึ้นมาทางนู้นมันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แต่ทางนี้ เท่าที่พี่รู้ เอ้ยทางนู้นน่าจะขึ้นได้อยู่หรอกมั้งไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไหนไหนม้าอยู่ไหน
ขึ้นมายังเนี่ย
อยู่ด้านหลังคือนะ
ไหนวะอ๋อนี่ไง เราไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงบ่อน้ำอ่ะน่าจะต้องไปตรงที่เป็นน้ำแน่นอน
เอ้ยตรงตรงนี้มันสวยนะน่าจะแคปรูปไว้
แคปรูปไว้เลยเลย ไม่เกิดคอยอะไรนี่
นี่ขึ้นไม่ได้
เออก็ไม่มีให้อะไรนี่นะ อันแล้วจะไปไงล่ะ
ช่วยด้วยค่ะขึ้นไม่ได้ค่ะ
เออเราน่าจะต้องเดินกลับมั้ง <laughs> มันไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราด้วย
มามามาบินเร็วๆอย่าช้าอย่าช้า เออจะว่าไปเราก็กลับทางเดิมไม่ได้นี่นะ
ยังเดินอยู่ไหน
นี่ไง เราจะกลับทางนู้นก็ไม่ได้ เราต้องไปไหนต่อ หาม้าเหรอ
ไม่มีม้ามีแต่กระรอก เอ้ยเป็นม้าใช่ปะ
หมายถึงให้ขี่กวางหรือเปล่า
เอ้ยมันต้องขี่ตัวนี้ ไอ้กวางทุเรศ
อืมอืม
ยิงเด็กให้เป็นม้าหรือเปล่า
อืม
อยากเป็นม้า
อะไรอะ Find the cave by your house เฮ้ย by your horse มันต้องมีทางไปดินะพี่ลองหาดูดีๆสิ
อ๋อ
ลองช่วยพี่หาหน่อย อาจจะต้องขึ้นเขาไปก็ได้
อาจจะอยู่ในถ้ำก็ได้
ในถ้ำไม่มีอะไรแล้ว อืม มันไม่มีทางไปแล้วอะ
สวรรค์โปรดประทานม้ามาให้เราด้วย
ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย <laughs> แล้วจะไปยังไงอะ โอเคฮะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะฮะว่า จะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงนะฮะ <laughs> โห ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะรู้ ไปแปลคลิปเมื่อกี้มา
โง่อยู่ตรงนั้น
Winterfall
โอ
พลังแช่แข็ง
้
<laughs> ก็ว่าอยู่ แล้วก็ยิงไอ้นี่ออก เฮ้ย ยิงออกได้
ไหน
<laughs> เฮ้ย ยิงออกได้ปิ่น เนี่ยแล้วก็แค่ย่อแล้วก็ยิงแปะ
โง่อยู่ตรงนั้น
เออ ใช่ พี่ก็ว่าอยู่
อย่าแข่งอย่าแช่แข็งเอา
<laughs>
ใจดำ ยิงออกเลย
โอ้ ก็ ก็งงอยู่ตั้งนานว่ามันทำไงวะ ก็ลองย่อ เคยลองย่อแล้วยิงอยู่ นี่มันจะทำให้พื้นที่
ต้องยิงในน้ำ
คือมันมี มันเป็น winter มันชื่อเป็นโหมด มันเป็นโหมดของไอเนี่ย ย่อแล้วมันก็จะเปลี่ยนกระสุนพลังงาน สร้างหิมะ ปิ้ว
ยุย
ปิ้ว เออ ก็ทำได้แค่นี้แหละ เออ
แล้วก็มาแช่แข็งน้องไง
ปิ้ว คือมันเอาแช่แข็งน้ำ มาปิ่น มาปิ่น มา มา
ไหนอยู่ทางไหน
มานี่ มานี่ มาทางนี้ ในบ้านหลังแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ยิงบ้านให้เขา
ยิงบ้าน เอาเลย
นี่นี่นี่ยิงน้ำแข็งตรงนี้ออก เราจะน่าจะต้องกลับบ้าน เพราะว่า Find the cave by your house
อ่านเป็นฮอตยังไงวะ
เออเดี๋ยว อันนี้ทางกลับบ้าน อันนี้มานี่ปิ่นมานี่ปิ่น
ไหน ไหนไหนอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ใส่เคสของปืนไม่ถนัดเลย
แล้วก็ไม่ต้องใส่เคสของพี่สิ เออ นี่นี่นี่มันต้องหาทางกลับบ้านหาทางกลับบ้าน
นี่อะไรอ่ะ
เอ้ย อันนี้เป็นตลาดนี่นา เออ
แอะ
กลับบ้านกลับบ้านทางนี้กลับบ้านทางนี้
ตกน้ำ
ไปยิงใส่น้ำทำไมเล่าโง่ นี่นี่ทางกลับบ้านอยู่นี่ปิ่น
ป้ายตกอีกแล้ว ต้องโยวนนี่นาเดินไป
มันปิ่นขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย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  อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย
ต้องสร้างน้ำแข็งคืนให้เขา
มานี่มานี่มานี่ ไม่ต้องยิงให้หมดหรอกไอ้เหี้ย มานี่มานี่ มาขึ้นตรงนี้ มาตรงท่าเรือตรงนี้
ไหนคุณอยู่ไหน
เร็วเร็ว นี่ ตรงน้ำแข็งนะ จะเดินขึ้นไปบนบกทำไมเนาะ ดูเอ้ย
ไหนไหน
เห็นยัง
เฮ้ยอย่ายิงดิ
อ่ะแล้วตอนเองยิงทำไมล่ะพี่ยิงแค่อันเดียวนะ
เอ๊ะโอ้โอ้ my god
อุ้ยสัตว์โดนแช่แข็ง ปิ่นมาช้าไอ้เหี้ยเร็ว
ก็มันจะกินน้อง
ก็มาโดนแช่แข็งไง โอ้โหแม่งไปแช่แข็งมันอีก
เดี๋ยวมัน โอ้ย
<laughs> เดินขึ้นมาก็ได้โถ มาเนี่ย
ยิงทิ้งซะเลย
มามามาทางกลับบ้านอยู่นี่
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
มานี่มานี่มิ
เอื้อ มี ที เอ็น ที ด้วย
ไม่ใช่เดินกลับบ้านแล้วไม่ใช่อะ I bet I can go โอ้เชี่ย
มันไม่ใช่เชี่ย
In this way
คืออะไร
ฉันสามารถขึ้นไปทางนี้ได้ อ่า นี่ไง ทางนี้
ไหน
นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ อืม
ใจแข็งเลย
พลังน้ำแข็ง ทำอะไรได้
โอ้ยเจ็บอะไรกัน
ก็โดนจิ้งจกตีไงเรา เออ
โอ้ my god นะ
ไปยิงโดนสัตว์สัตว์มันก็จะไอ้นี่ อ๋อ นี่ไงพี่รู้ละ มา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 
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
ฮะ
หิวได้ด้วยแหละ
เหรอ แล้วเปลี่ยนเป็น survival เหรอ
เอ้ยทำไมต้องหิวอ่ะ
แล้วเปลี่ยนเช็คสถานะตัวเองสิ
เอาก็ทุบไม่ได้นี่
ฮึ
ทุบเอาเอาดิ้งนี่เอง
อ๋อเด้ง <laughs> ลาก่อนปิ่นเอ๋ย
เราจะกลับอีกครั้ง
โอเค ผมขึ้นมาตรงนี้ได้แล้ว ปิดเล็บด้วยเกม
แต่เราแต่เรา
พลังน้ำแข็ง
ไม่เห็นเอาเจอละ
อ่าค้างเฉยเลย <laughs>
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่มาก มามา มากลับบ้าน นี่คงจะเป็นทางกลับมาบ้านเรางั้นสินะ
เราทำทางมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ อีกทางหนึ่ง เนี่ยกลับมาละ
มีอะไรบ้างในบ้านเราคนเผาบ้านเราหรือเปล่า
ไม่ รีบกลับมานะ
น้องจะรู้เลยนะเพื่อนอยู่ตรงไหน
มาปิดเร็วช้า
เดี๋ยว
เออ รอตั้งนาน มามามา นี่เห็นถ้ำตรงนี้ไหม
ไหน
นั่นแหละ เราต้องยิงถ้ำตรงนั้น
เราเปิดให้คนดูดูยัง
เปิดแล้ว นี่ไง อ๋อ
ว้าวเล่นยาก
ยิง โอ้โห แม่งเล่นยิงก่อนกูอีก มาเข้าไปในถ้ำหาทางออกในนี้
โอ้ดูดิ
พลังน้ำแข็ง
แม่โตงาตก
ชม
แม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
แยก ปีศาจตัวแยะ
ไม่ทราบตัวเอง
มืดอีกแล้ว โอ้โห แม่งเข้ามาในถ้ำทีไรมืดทุกที ไม่รู้จะทำให้มืดไปทำไม
แค่แสงสว่างติดให้ยังยากแล้วเนี่ย
อืม
อุ้ยกระปอมกากระปอมกาไปไกลทางอ๋อ
ไว้
Oh my god
หนัก มานี่ปิ่น
ไหน
นี่นี่นี่ ตามมาไม่ต้องไปสนใจ อยู่ไหนเนี่ย <laughs> มึงไง ไปยิงน้ำแข็งเล่นทำไม
เปิดทางน้ำแข็งนี่ค่ะ
โห
มืดอะมองไม่เห็นปืนเลย
โห ต้องหาทางออก <laughs> ยังกะเขาวงกต
มืดมองไม่เห็นอะไรทุกอย่าง
ไหน มืดอะไรพี่ยังเห็นเลย
มองไม่เห็นนะ
อ่าแล้ววิ่งไปอะไรตรงนู้น โห แล้ววิ่งเข้าไปทางมืด อ้าว มันอยู่คนละด้านกับกูเลย โอ้แล้วแม่งไม่ตามมัวแต่อย่าทำอะไรไม่รู้
ยิงกระโปรงน้ำแข็งอยู่
มานี่ นี่
ไหน
ด้านหลังมึงเนี่ย
ไหน
ควายจริงๆเลย เฮ้ย
ไปเลย
มา
เปิดสิ
เปิดเลย เดี๋ยวพี่ต้องหาทางออกก่อน เหมือนวนอยู่กับที่เลยฮะ
อืมยิงดิ
ไม่ไป เอ้า ไปไหนอะ
นี่นี่
โอ้ ช้าแม่งไม่ตาม เอ๊ะ ทางตัน <laughs> ทางใหม่
โอ้
เหมือนเล่นเขาวงกตอยู่เลย
ไม่มันมีน้ำแข็งอยู่ข้างบน
ไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง มันเป็น เอ้ย นี่ไง ใช่เปล่าวะ
โอ๊ย
ปิ่นปิ่นมานี่ มานี่ ตามมา ตามมา พี่เจอทางออกแล้ว
เอือ
ต้องใช้พลังน้ำแข็ง แช่แข็ง
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงมัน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 
อะไร
น้องก็เจออันนึงเดี๋ยวน้องไปยิงอันนี้
ไหน เออ จริงๆเราต้องยิงพลังน้ำแข็งมานี่หว่า
นี่มันมีทางไปต่อ
ควายก็ทางลัด <laughs> เออ ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ยิงพลังน้ำแข็ง เรียบร้อย แล้วก็ทำทางเดินให้เราขึ้นไป จีเนียส
เปิดระเบิดมีเกินเก้า
เคมา
เอ็ด
ฮ่า ออกมาจากถ้ำได้แล้ว
สวัสดีโลก
เออ ทำไมมันไม่เช็คอะ เออ นี่ไง ดิ นี่คือบ้านเหรอ
ไหนบ้าน
นั่น นั่นบ้าน
ไหนบ้าน
นั่นไง โง่จัง มึงไม่เห็นแล้วนะ
<laughs> กลับบ้านดีกว่า
Enter the house เข้าไปในบ้าน
กระโดดลงไปเหรอ
เออ โดดลงมาเลย ยังไงมันก็ต้องผ่านด่านตรงนี้อยู่แล้ว
อ้า
มา
บ้านไกลบ้านเราเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยุ <laughs>
เย้เหรอ
จำสแกลออกมานี่
เฮ้ยเด้งอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เอาน้ำปิ่นเด้งอีกแล้วโอ้อาถรรพ์โทรศัพท์เด้ง
มีอะไรไม่มีแย้ไหม
อุ้ย อะไรอ่ะ
แย้มแข็ง
กาวฮอกคืออะไร
แย้มแข็ง ยิงมันเลย
เว้ย อ้า เครื่องพัง
อะไรครึ่งพัง
เอาปืนพี่พังแล้ว
เอาปืนมันต้องพังดิ
แฮ่เดี๋ยว รอน้องปิ่นก่อน
ไม่ปืนจะพังแล้ว
เข้าไปปั๊บปืนน้องปิ่นพัง เออ ยิงกาวฮอกจนปืนพัง โป้งโป้งโป้งตูม <laughs> ไอ้
จากคุณภาพที่ลดลง
ระเบิดต่อหน้าต่อตา
อะไรวันใช้งานคุณก็กำลังใจเหมือนกับคุณภาพ เฮ้ยเพื่อนว่า
เร็วปิ่นช้า มองหน้าหาเรื่องเหรอ หืม มองหน้าทำไมกระพริบตาทำไม เร็วช้า <laughs> ช้ามากเลย
อะไร อะไรปืนยังอยู่ดีคงคุณภาพ
ยิงดิ โอ้กูเสียปืนไปหนึ่งอันเลย
ด้านบนมีอะไรเนี่ย
ไม่มี
มีเตียงดิ
โอ้ย ออกมา
อุ้ยต้นไม้สวยอ่ะ
ไปแล้วนะ
นี่ไงทิ้งหิน
ไปเลยกาวฮอกนำทางเราไป
ไปเลย โอ้ย
โอ้อีปิ่นแม่งมีปืนนะเอาปืนหาย
อืมเป็นยังไง
What เขามองอะไรอ่ะ นอนนี่
โอ้ my god
โอ้แหลกแหลกแหลก โอ
my god
้
ยาเขียวขจี
ว้าว you like that red for spring เย้ฤดูไม้มาพี
เย้ เย้เอา
เย้เล่นจบแล้ว
แค่นี้ แค่นี้
เย้ เย้ เย้
กระป๋อมกระป๋อมมันตะคิวมี
ไหนกระป๋อมไหน
ได้ยินเสียงเย้
ไม่เห็นมี มาเลยลองกลับไป แล้วแล้วความสงบสุขก็กลับสู่
เนเธอร์แลนด์
อะไรสักอย่าง เอาละครับมาปิดคลิปกันเลยดีกว่า <laughs> โหโห
โอ้ย
เล่นมาตั้งนาน
หันหน้าผิดด้านอีก
โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของเราก่อนใครกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมปืน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิ้วปิ้ว